อย่าไปเอาอันกกเสือกเป็นเบรกเลยเด้อ เอากกเสือกเป็นเบรกบ่ได้เลย เนาะ โอ้ย นึกว่าจะเอากกเสือกเป็นเบรก
ฮะ
<laughs> นึกว่าจะเอากกเสือกเป็นเบรก
อ๋อ
อ๋อตะ ค่อนแดดค่อนดำแต่ให้นี่ ฝนตกเลยเมื่อคืนนี่เนาะฝนตกแห้ง
มาซ่อนพันเลย
ลูกเคยมาบริหารช่องมือน้ำให้หน้าบ่มีนะ <laughs> โอ้ลูกเคย ป่าลุงเลยเนาะ เปิดภาพมาเมื่อนี้ มืดคือเก่าเมื่อนี้กับพี่น้องเอ้ย เอาน้ำลงมาให้เพิ่นก่อน เพิ่นลงมาไถนาแต่เช้าพู้ <laughs> มื้อนี้ก็ได้รับหน้าที่อีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ รับภารกิจ ต่อจากพ่อตู้คือเก่ามื้อนี้ก็บ่แสนพี่น้องเอ้ย สองมื้อนี้หนักแน่เนาะเพราะว่าพ่อตู้เมื่อบ้าน เมื่อเบียกพี่น้องเอ้ยเนาะเมื่อเฮือนดี เฮือนคนตายอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะพ่อเฒ่า เสียแล้วพี่น้องเอ้ยญาติกันเนาะญาติพี่น้องเสีย ทางบ้านผู้พ่อตู้ก็เลยไม่ตู้พ่อตู้ก็เลยพากันเมื่อเฮือนดี บ่แซนก็รับหน้าที่แทนตู้อ้วนพี่น้องเอ้ยเนาะว่าหยอกบ่แซนก่อน <laughs> ผู้ งัดไปรถไถกับโพดโพ เห็นแต่ห้อยเกิบ พอวออยู่ เอาน้ำลงมาให้พี่น้องเอ้ย ยังอีกลบหนึ่งนะเนาะ เอามันเบ้าไปเลยเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะจนลืมทักทายสบายดีป้าลุงเด้อพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้าดุงเนาะเบิดสุขุสุคนเด้อ พ้อกันยามเช้าอีกแล้วป้าดุงเอ้ยเนาะ ป้าเต้าผู้คนเฮา ไถนาบ่แซน <laughs> โอ้มื้อนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมื้อพี่น้องเอ้ยเนาะที่อยู่ไถนา ตอนเช้าให้เก่ามื้อวานนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เมื่อคืนนี่ฝนตกแห้งพี่น้องเอ้ย น้ำ เต็มให้เต็มคันโอ้ป่าลุงเอ้ยเนาะ น้ำเต็มให้เต็มคันเลย อย่าไปเอาอันกกเสือกเป็นเบรกเลยเด้อ เอากกเสือกเป็นเบรกบ่ได้เลย <laughs> โอ้ตะ เป็นจังไดให้นี่คือ ค่อนแดดค่อนดำแท้เนาะ โอ้ย นึกว่าสิเอากกเสือกเป็นเบรก
ฮะ
<laughs> นึกว่าสิเอากกเสือกเป็นเบรก
อ๋อ
อ๋อตะ ค่อนแดกค่อนดำแท้ให้นี่ มันลงเลิกโพดบ่บ่เส ไถลงเลิกโพดบ่จัก โอ้ยพุ่นน่ะกบเต้นแดนนี่แซวๆ อ๋อตะ น้องเอ้ย ไถก้นขึ้นมาแล้วก็สิพากัน ลำท่าตู้เต้นกับตู้อ้วนมาพี่น้องเอ้ยเนาะ
พอ คาดเป็ดเอา
คาดเป็ดเอา
เพราะว่าเราซ่อนคันเนี่ยมันถิ่มมาสองเทื่อเด้ มันก็ได้มา <laughs> มาหลายเลย ถ้าเราซ่อนคันก่อนมันเป็นแบบนี้
เอาเจ้าซ่อนคันก่อนบ่
เนาะ
เจ้าซ่อนคันก่อน
เอาเมื่อวานนี่ก็ซ่อนเลยเด้
โอ้
เนี่ยมันได้เราก็คาดเป็ดใช่บัดนี้
แม่นบ่ข่อยบ่ได้ดำได้เด้ออยู่หิมเด้อ ข่อยสิให้เจ้าได้ดำ
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> โดยเอ้า
น้ำดื่มหัวเสือ บ่แม่นเนาะน้ำฝน
<laughs>
<laughs>
น้ำผล บ่แม่นหัวเสือรุ่นหัวเสือละเบิดแล้วเอาขวดมันซื่อๆ <laughs> อ้าตะ
น้ำดื่ม
มาสิมาชวนขึ้นไปเติมพลังก่อนแน่9 โมงแล้ว ไถแล้วแล้วก็บ่พาวคาดก็อย่าขึ้นไปกินข้าวก่อนแล้วก็จังลงมาคาดแล้วก็ลำเลยบัดนี้
บ่คาดก่อน
คาดก่อนบ่
มัน บ่ได้อยู่
อย่ามาเมื่อยอะนะ
โอ้ยเนาะ คาดเอาครึ่งหนึงนะ
คาดเอาครึ่งหนึ่งบ่เอาเลยกกอันเชือกลงมาหน่อยหนึงเนาะ
แม่น
เลยกกเชือกมาหน่อยหนึง
น้ำยังหลายดีน้ำ
ยังหลายบ่ ได้อยู่บ่ล่ะ มันบ่แข็งบ่พอ
สิว่าจั่งใด ก็แข็งอยู่จ้ะ
เจ้ายังเป่งอยู่บ่เดี๋ยวนี้กะ
เก่งอยู่หามันบ่ตก
โอ้มันหลายเนาะ
หลายโพด
เพอฝนตกเบิดคืนเด้
เดี๋ยวเอาไถป้าไว้ให้
ชวนขึ้นกินข้าวก่อนแล้วว่า คาดก่อนมาสั่นพี่น้องเอ้ยคาดแห้งแข็งได้เนาะ เดี๋ยวลองลมกับไมค์กันไหม
ว่าทางนี้บ่แข็งทางนี้
ฮะ ทั้งนี้สิลมนั่นเป็นดินโพนได้พ่อ ไว้นี่ก่อนก็ได้ มีแฮงหูหยุดโลด เพราะว่า ตั้งแต่เจ้าซื้อกรุ๊ปอันนี้มาปีนี้รู้สึกว่าได้เฮ็ด หน้าหลายแล้วปี
กุบงามเด้ กุบงามมันเป็นอันนี้
กรุ๊ปงามแล้วซื้อกรุ๊ปแล้วบ่อยู่ซื่อๆเลยปีนี้ เฮ็ดตลอด
นั่นในอุตส่าห์ว่ากุบคนด้วยเอ้ย ด้วยไปใช่
ว่าสิหัวคักๆสะดอกเนาะ
ยังให้ได้ไถ
ตั้งแต่ซื้อกรุ๊ปมาแล้วไถนาตลอดติ บ่แม่นกรุ๊ปคนรวยได้เนาะ อันนี้น่ะเพิ่นฮ้องว่ากรุ๊ปอันสิเป็นกรุ๊ปคนรวยคือเพิ่นว่านี่ดอกบ่จักว่าเสร็จ ซื้อมาแล้วเฮ็ดเวียกตลอดใช้แล้วต้องได้เฮ็ดเวียกเลยกรุ๊ปนี่นะ
ไปสอมคณะไว้ก่อน สอมแกนไว้ไหนยัง คาดนะ
บ่กินข้าวก่อนบ่ มันขาดแล้วจังสิแข็งได้ข่อยว่า
อ๋อสิสอบคณะไว้ได้
จังขึ้นไปกินข้าวเนาะแล้วลงมาจังคาดแล้วก็ดำเลยสินะ
บ่ได้เชื่อหรอก
เอา มื้อเช้านี่ก็เลาะน้ำนามื้อเช้านี่ป้าดุงไงเนาะ เพิ่นพากันลงไปเลาะน้ำนาสองคนพ่อลูกเพิ่น เพราะว่าฝนตกเลยเมื่อคืนนี่เนาะฝนตกแฮง
มาซ่อนคันเลย ได้สอบอย่างไรนะ
เจ้าซ่อนคันแต่เมื่อวานนี้ โอ้จังพอ เพราะมันเป็นไห้เดียวกันได้แต่วานนี่เนาะ
วานนี้แถวนี้บ่ได้มีน้ำเลย
แต่วานนี้แถวนี้แห้งเบิดวานนี่นะ
ว่าขึ้นมาพูเลยนะ
ได้กินข้าวแล้วก็เอาปุ๋ยลงมาบานก่อนเนาะ
ปุ๋ยมาแล้วคาด
จังได้คาดมัน
ขั้นตอนใดเพื่อสิ
เพื่อสิได้ลำกันเนาะต้องไปตามขั้นตอน
มาปิ้นปิ้นมาอยู่
<laughs> ถ้าบ่เฮ็ดแนวนี้ก็หญ้าดีโดนะบ่เซนเด้
สอบกันนะมีพวกไม้ก็สอบวงวนพวกไม้อีกบัด ยังอีกได้ผู้แก่ผู้
วงแจนว่ากกเสือกกันว่า มื้อนี้ก็อาหารมื้อนี้ก็หนึ่งพักได้มื้อนี้น่ะ
ตัว
หนึ่งพักต้มหน่อไม้จ้ำแจ่วได้มื้อนี้น่ะ
หน่อไม้อีกแล้ว
<laughs> หนึ่งพักเอา เดี๋ยวบ่แดงเจ้ามาเจ้าก็ แบซื้อ เป็นสิ้นเป็นไข่มาก็ได้สิ้นหงสิ้นแห้งก็ได้พอได้แบบว่า หาบ่ท่วงบ่ทันพอได้กินน่ะนะ ตอนแดงวานนี่บัดกินไอ้นั่น กินแกงเฮ็ดพี่น้องไอ้เนาะวานนี่ตอนแรกวานนี่บ่แซนจะปิดแต่บ่น้ำให้น่ะ คือเป็นแบบบกๆหลายๆแท้ เนาะคือบกลงหลายแล้ว จังหน่อยได้สิว่าอ้าวฝนตกลงมาให้แล้วเป่งน้ำทิ่มอีก <laughs> ลูกเคยมาบริหารสองมือน้ำให้น้ำบ่มีนะ <laughs> อ้าวลูกเคยมาบริหารหน้าสองมือน้ำให้หน้าบ่วีนะ อันนี้ไถบ่ได้เนาะเขาต้องได้ซ่อมเอา
มันใกล้ข้างหน้าได้เนาะ นี่มันใกล้ต้นไม้หลาย
กับไก่ต้นไม้แน่เนาะ
แต่ว่า เข้าบ่ได้แล้วเนาะ
ต้องได้เอาเสียมจกขุดเอา
อันนี้น้ำลายที่ได้ยังเห็นสิ ให้น้ำบ่หลายได้ผู้ใดผู้นี้
<laughs> อันนี้เฮ็ดแบบคือแบบบ่เห็นเด้ติ
เออแบบบ่เห็นเด้นี่
<laughs>
ทับไปอะไรก็ได้แล้วนี่ คนที่ความจริงเนี่ยมันได้ผู้หลายกว่านี้นี่ เอาอีนี้ผมไง
แม่นเบิดบ่แท้นี่ ถ้าบัดเจ้าอันดำแล้วเจ้าสิยากคันเจ้าบ่ขุดลายกะ
ไม่ได้เตะไปเนี่ยมัน
แต่ว่าแถวนี้ดำห่างๆเอาได้บ่เสนเด้ เพราะว่าอยู่นี่น่ะ เพิ่นนั้นหยังล่ะกกไม้เพิ่นงำเด้เราต้องลำห่างๆเอา อืม
คาดเท่ากัน ได้อยู่
อืม แต่ว่าเราก็คาดมันจะเข้ามาบ่ได้คือเก่านะว่าซั่น
ได้อยู่
คาดแต่กัน
ถ้าคาดนะเฮาเสียวไปเนี่ยมันก็กวดไปได้บ่
อืม พุ่นน่ะน้ำไห้นี่ก็จนเพอเวอร์เลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเราเป่งไห้นี่ลงเด้ ปั่นเทวดาน้อยเด้อว่าซั่นเด้ จำจักว่าฝนสิตกมื้อเจ้ามานอนนาสิให้เจ้ามานอนแต่หึงดอก ช่วงนั้นรถถ่าน้ำอยู่
ผมใส่มันนอนง่ายบ่
เป็นน้ำเจ้ามานอนนาแล้วฝนได้ตกลงมาจนน้ำโดนให้โดนคัน คันก็จนขาดพี่น้องเอ้ยเนาะคันตัวน่ะ น้ำก็เป่งอยู่
โอ้เป่งตลอดได้นี่
ก็บ่ตกเนาะ
มันหลายเด้ ถ้าว่าเป็นแห้งหลายก็ถ้าหน้าขาดได้เนาะ เอามันบ่ทันได้ โอ้โห
โอ้มันยังอะนะ เรียบร้อย เจ้าก็หาเหยียบไปทั่วทีป
โอ้มึงไง
ดีโทบ่เป็นไม้แดงแฮงเนาะ
เอา ตีนไปทูทูทูกี่ดิ
เอ้ย ดีโทเลือดบ่ซาออก
เนาะ โอ้เข่าใช้ได้แบบที่นี่
โธ่
แค่กระจกก็มีติ กระจกก็มี
เฮ็ดคือเพิ่นสิอั่น <laughs> แทนจกไหลได้ติ
นี่มาง่ายคนว่าอยู่
<laughs> เออน้ำก็ไหลตลอดเนาะ
โอ้ข่อยเป่ง ค่อยเป่งเอาน้ำแน่
อืม
เมื่อเป็นขาดแล้วลงหลายแห้งหลายเราได้เหรอ
พอดีเด้อนี่เพื่อเฮาเลย ลงมากับ
ตัวแห้งคุณจะบ่อย
คือโอกไปติ
หายังหลายเลยน้ำ ยังหลายน้ำ
บ่ได้เห็นก้อนขี้ไถบ่ เอาถิ่มไว้หน่อยหนึงบ่ พอบ่ให้มันไหลโอกๆปานใด
บัดนี้แห้งแล้วบัดว่าแห้งโพดบัด
หลากหลายเด้ยามมันบ่ เผื่อเฮาลงมาพอดีไปจ้ะ เนาะ ตันไว้หน่อยหนึงบ่
หลายติ ว่ามันแห้งว่ามันแห้งบ่
ดูว่ามันแห้งสิบ่จัก เจ้าบ่ได้ย่างมาเบิ่งมันบ่
บ่ก็ยังแห้งกินอีกแล้ว ปวดเท่านั้นเด้
ปานนั้นเพิ่นว่าเป่งน้ำบ่ตกติเป่งน้ำน้อยๆ <laughs> พัดจะขึ้นไป ทางพุ่นก่อน
ไปไปดอกมัน
น้ำหลายอยู่เนาะ
น้ำยังหลายอยู่
ไห้นี่รถ เฮาเป่งไห้นี่ลงมารถบ่
วานนี่นะ วานนี่นะวานนี่ก็พอดีพอดีลำนะวานนี่ก็
ไห้นี่กันเนาะ
วันนี้ เรือลำอีกไป
ได้เป่งออกอีกบะ สมาน้ำสมาดินไอ้หน้ายังหน้าเพิ่นห้องดินดากบ่
บ่ให้ ถ้าให้อะไรมันแข็ง
สิพอดีเลยนี่น่ะ
ถ้าว่าให้อะไรมันอ่อนก็บ่ต้องเป่งเลย ตุนน้ำไปเลย
นี่สิอ่อนอยู่มั้งนี่พอได้อยู่
ให้นี่บ่เคยแข็ง
ได้อยู่เนาะ
มันก็เวลาเราไถมันก็ม่อนอีก มันบ่หนักปานใด
เอามีน้ำหลายเนาะ
แต่ว่าน้ำน้อยโอ้ยเหนียวเลย
นาเฮาบัด แกมดินทรายนำโอ้ให้นี่เฮาสามารถซื้อปลามาปล่อยได้
ไป
บัดนี้เนาะ
อาบน้ำไปก่อนเด้อ
โดย
อาบน้ำไปให้แม่ก่อน
เป็นแห้งๆติ
โอ้ย
<laughs> จังหน่อยสิว่าอ้าว พอเฒ่ามาแล้วตกใจแล้ว
อ๋อลงแฮงอีกดิ
ไปอัดไว้ก่อนจะว่าคันอยู่หั่นก็ขาดบ่จักว่าแสน คันอยู่หั่นน่ะขาดบ่จักนั่น
หน้าว่าคนเคยจะล้นเลย
พุ่นน่ะจนล้นคันแล้วติ
โอ้แล่นก้อนเดียวนี่
แล่นก่อน <laughs> จังว่าอันโอ้ ผู้ ข้างหน้าเราก็จนล้นคัน อ้าตะ ผู้น้ำล้นไปทุกที่ <laughs> โอ้ย
นี่นะ
ไหลไปจนฮอดผู้ที่
นี่มันต้องนี่นะ
ป้าตะ
สิ่งห้ามผิดเดี๋ยว
เป็นน้ำทิ่ม <laughs> โอ้ยผู้นั้นเราว่าแสนผู้ไหลไปผู้
ว่าไอ้กูรอว่า อ๋อไอ้ทำที่พอนี่
อัดไปเลยแบบนี้เนาะ
ทำเดียวกันนี่ หาวิทอเนี่ยพอแห้ง
ยังโอเคอยู่เนาะ
ยังอยู่ยังได้อยู่ ซึมบ่
เป็นอะไรซึมบ่ ซึมก็ได้อยู่ดอก บ่ได้นั่นปานใด มันก็บ่ได้น้อยปานใดเด้น้ำเฮากันยังหลายเติบอยู่ ซึมก็โอเคอยู่ได้อยู่ดอก
ใช้ขึ้นเนี่ยเด้
เจ้าของไปเอาเสียมจกทางลงกินนี่เนาะกระเด็ดด้วยนะ
ผมมันจะรู้ตั้งลุ่มบ่ได้
นะ
พอละ เดี๋ยวมันมีหลายกักเด้ ทำยังมีแต่ทำเขาบัด
ได้นี่ก็เห็นมาแต่ยอดเพิ่นโผล่ขึ้นมาก็ได้แล้วนะก็บ่นั่นปานใดดอก
มันอยู่ทางนั้นบกอยู่หาบ่ทางนี้มันยังโผล่อยู่
ให้หน้าบ่เสมอกันเด้
ทำบ่บกจำนี่เดี๋ยวเว้ย ไปอีกหน่อยเอามาเลย
โผ มาแล้วคนน้อยใช่เอ้ย ป้อนข้าวเพิ่นได้จังสวยโดย
ปลาได้จังแม่
ผามึงในน้ำเนาะมึงนี่ โอ้ ต่างกันได้เจ้าลงมาเลาะเจ้านี่เป็นน้ำลงนาไอ้รุ่นดีรอ
ป่าบ่มี
พากันมาอยู่พี่บ่ลูก เอ๊ะ พากันมาอยู่เทียง
เกิดผมมาไทยลูกเอ้ยพวกนี้มีแต่น้ำจับ
อ้ายถ่าเด้อ แม่พากันเมื่อกินข้าวก่อนจังหน่อยแม่มาลูก ให้สบายดีบ้าลุงในลูกล่ะ
แม่ก็จะมีปลาเนาะ
เออมันชงสิมีซื้อมันทันได้มีลูก อ่ะสบายดีป้าลุงอยู่ สบายดีป้าลุง ไอ้รุ่นสบายดีป้าลุงอยู่
สบายดีปะดุง
โดยผู้ไอ้รุ่นกับรถเต็มขาอยู่ แพ่บาได้ลูกแพ่บาสบายดีอยู่ลูก ปุ่นนะนุ่นได้นุ่นได้
ดี
สบายดีป้าลุง
ป้าแม่นี่บ่
โดยป้าไม่หันแล้วลูก อย่าพาน้องลงให้หน้านะหามเด้อ พากันเบิ่งน้ำไหลกันแล้ว ป้าก็พากันลำหน้าอยู่ใกล้ๆค่ะพี่น้องเอ้ยเนาะเอ้าเอ้าเอ้าโค้งไปทางพี่ลูก โค้งไปทางพี่ เอ้ยคนน้อยก็ได้พี่น้องเอ้ย บ่พี่โค้งขึ้นเทิงพี่ลูกเออ ปุ่นน่ะป้าเพิ่นก็ลำหน้าอยู่ใกล้ๆหั่นแหละพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาให้เพิ่นอยู่นี่ท่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ป้าเบิ่งในเด้อป้าเด้อ แนมเบิ่งในเด้ออย่ามาลงให้หน้าน่ะน้ำลายซ้ำ เดี๋ยวพากันขึ้นกินข้าวก่อนพี่น้องเนาะแล้วก็สิลงไปคาดหน้าดำหน้า มื้อนี้ก็บ่แซนก็สิออกสวยแน่มื้อนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> เจองานหนักสองมื้อแล้วเนาะ อย่าพาน้องลงให้หน้าได้อลูกเด้อ ไปน้ำอ้ายอรุณพี่น้องเอ้ยป้าเพิ่นก็ดำหน้าอยู่ใกล้อยู่เนาะ อาดพุ่นนะพี่น้องเอ้ยผู้ พ่อโม่บาดนี่ เปียกกดจอดมา จ้าใช่แม่ว่าบ่ให้ลงน้ำ ฮะ
แม่
เฮ้
แม่
โดย
มึง
อู้มันสิเป็นรับใหม่แล้วผู้หาชบจนแหละ เฮ้ย ใช้เสื้อผ้าชุบเจ้าเด้ ใช่บ้าบ่ได้เอาเสื้อมาบ่ ป้าเตอสิมีเสื้อเปลี่ยนบ่ละบาดนี้ เห็นเด้น่ะรถจกคันหนึ่งนี่ พากันอาบน้ำแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่เทียงนี่แล้วลูกบ่ไปก็ย่าบาดนี้ ตัดภาพมาอีกวันนี้ ขาดเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย กำลังย้ายงัวแล้วกำลังว่าสิลงมาโดดลูกเจ้าเปียดตะหยอดมากินนี่อาบน้ำให้ เด้อมากินน้ำเด้อ <laughs> งานหนักอีหลีเนาะมื้อนี้ <laughs> คนเหลียวเลย เจ้าคาดเอาลงไปเลยกกอันเชือกหน่อยหนึงบ่พอ
เหลื่อมตา
เหลื่อมตา
บ่ทนบ่ทนตอนนี้ย้อนตอนนี้แล้ว
มันเป็นอะไร
เหลื่อมตา
มันเป็นสีขาวแล้วมันสะท้อนใส่กับแสง
มันสิบ่ดำบ่ทนย้อนมันเหลื่อมตา
แม่นบ่แม่นหน้าแข็งเนาะหาทางไป
อ๋อคันว่ามันบ่เหลื่อมตาก็อีกแบบหนึงอยู่
ไปเอาแว่นตามาใส่เลย
ต้องใส่แว่นตาแบบนี้นะ
ต้องใส่แว่นตาเอาตัวช่วย
ปกติก็ใส่แว่นตาได้แต่เก่า แต่ได้มาขนาดหลับหน้าแม่นใส่แว่นตาแล้วแต่เก่า
อันนี้บ่มีแล้วเนาะบ่ได้สู่ลำ
ป้าแต่โดนเลย ตั้งแต่
แต่ข่อยก็ยังเหลื่อมเนาะมันเป็นสีขาวแล้ว มันสะท้อนใส่กับแสง ข่อยทางใดก็สมิงได้มื้อนี้บ่คือวานนี้เด้
เดี๋ยวดีอยู่
เลยๆๆเบิดจังหวัดแล้วลึงลงไป
ฮะ
เบิดจังหวัดแล้ว
มันจะเป็นหกมัด
งานหนักในเฮาสองคน
ตัว
หกมัดบ่ หกมัดบ่
หกมัดเด้แถว
เออ
ละสองแถวละสามมัด ตัว
หรือว่าขึ้นไปเอาแว่นตาใส่ก่อนบ่
บ่มีแล้วบ่มีแว่นตา
บ่มีบ่ มันเหลื่อมตาแล้วเป็นสีขาวเนาะ
ปกติว่าจะใช้แว่นตาอยู่แต่เก่า
เอาซะ
ถ้าว่าดำหน้านี่ใส่แล้วแต่เก่า
บ่กินน้ำก่อนบ่ ค่อยเอาน้ำลงมาเลยว่าอยากน้ำ
เออว่า
น้ำเบิดมานั่นก่อนบ่ บ่แสนว่าบ่ออกเลยมื้อนี้ <laughs> คอยทางใดก็คือมิมได้จ้ะมื้อนี้เนาะเปิดตู้อ้วนกับตู้เต้นสิมาพี่น้องเอ้ย ล้ำท่า <laughs> ฮะ สิอยู่ประมาณบ่าย 2บ่าย 3พุ่นแหล้วเนาะ เอาสาพี่น้องคลิปนี้ก็สิดำลาป้าลุงไปแล้วเนาะ พบพ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ย อย่าไปลำหน้าซอยบ่แสนก่อนจักหน่อยเราสิให้ <laughs> สบายดีเด้อป้าดุงโด